สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับเอมในช่อง Aimmerose Channel กันอีกแล้วนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วค่ะ วันนี้นะคะเอมมาในรูปแบบ Vlog นะคะ ซึ่งเป็น Vlog สำหรับวันที่ครอบครัวเอมนะคะ จะได้ไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์นั่นเองแต่เดี๋ยวก่อน ใครที่จะมาคิดดูคลิปนี้แล้วจะมาดราม่าว่าทำไมถึงแบบได้ไฟเซอร์นะ เป็นด่านหน้าหรือเปล่า เดี๋ยวกลับไปดูคลิปเอ็มแปะเอาไว้ให้แล้วว่าทำไมครอบครัวเอ็มถึงได้รับวัคซีนไฟเซอร์นะคะ อย่ามาดราม่าในคลิปนี้นะ ไปดูกันให้เรียบร้อยแล้ว ก็นั่นแหละนะคะทุกคนอย่างที่เอ็มพาให้ทุกคนไปดูกันก็คือว่า บ้านเอ็มน่ะจะมีคนที่ได้สิทธิ์รับไฟเซอร์จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3คนก็คือมีป๊าป๊า หม่าม้าแล้วก็สามีของเอ็มซึ่งทั้ง3คนนั้นเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้วก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดนนท์ที่ทางเว็บไซต์นนท์พร้อมนะคะเป็นผู้จัดหาวัคซีนไฟเซอร์สำหรับคนกลุ่มเสี่ยงมาให้สำหรับครอบครัวของเอ็มนะคะก็อย่างของม้าจะเป็นคนที่อายุเกิน60ปีขึ้นไปนะคะอันนี้คือเป็นกลุ่มเป้าหมายนะคะแต่ว่าของสามีเอ็มอ่ะเขาจะเป็นกลุ่ม ผู้ป่วย7โรคเสี่ยงก็คือพี่เขามีน้ำหนักตัวเกิน100โลตอนนี้เขาก็อยู่ประมาณ103เกือบ104โลเท่ากับว่าเป็นผู้ที่มีน้ำหนักเกิน100กิโลแล้วก็ดัชนีมวลกายก็คือมากกว่า33กิโลขึ้นไปต่อตารางเมตรนะคะก็คืออยู่ในผู้ป่วย7โรคกลุ่มเสี่ยงนะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือป๊าป๊าเอ็มเคยมีปัญหาเส้นเลือดในสมองตีบนะคะแล้วก็มีประวัติอะไรการรักษาคือแบบตอนนั้นแบบว่าวุ่นวายมากเพราะว่ามันไปตีบอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาแล้วคือต้องแบบ เป็นอะไรที่โกลาหลมากแล้วก็เป็นช่วงที่มันเป็นปีใหม่อ่ะคนเดินทางเยอะมากนะคะแล้วก็ทำให้การจราจรติดขัดกว่าจะไปถึงที่โรงพยาบาลมหาราชป๊าเอ็มก็เกือบตุยเย่ไปแล้วนะแต่ก็คือรอดมาได้ค่ะเท่ากับว่าตอนนี้ก็คือป๊าก็เป็นผู้ป่วยในกลุ่มโรคเลือดหลอดเลือดในสมองตีบอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ็มต้องอธิบายก่อน เดี๋ยวจะมีคนมาดูคลิปนี้แล้วจะเกิดดราม่านู่นนี่นั่นคือ มันจะต้องมีคนมาดราม่าเพราะว่าเอ็มเข้าใจว่าไฟเซอร์เป็นวัคซีนที่ใครๆประชาชนคนไทยทุกคนอยากได้อันนี้เอ็มก็ต้องขอขอบคุณมากที่ทางนนท์พร้อมนะคะได้จัดสรรวัคซีนตัวนี้มาให้แก่ กลุ่มคนที่แบบว่าเขาอยู่ในภาวะเสี่ยงอย่างพ่อกับแม่อย่างสามีของเอ็มเนาะแต่ว่าในเรื่องของ จะแยกประเด็นกันระหว่างวัคซีนสำหรับด่านหน้าและวัคซีนสำหรับประชาชนคนทั่วไป คือวัคซีนสำหรับด่านหน้ามีคนก็เข้าไปคอมเมนต์ถามที่สาธารณสุขจังหวัดนนท์เหมือนกันค่ะ ก็คือ 700,000 โดสอ่ะเขาฉีดให้เขาเรียกอะไรด่านหน้าเรียบร้อยแล้วพวกหมอพยาบาลคนที่แบบทำงานด่านหน้าเรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้ 645,000 โดสนะคะ มันจะเป็นในส่วนของคนประชาชนคนทั่วไปที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงตามที่ขึ้นทะเบียนกับนนพร้อมเอาไว้หรือว่ากับเว็บไซต์ของสาธารณสุขจังหวัดใดๆเอาไว้นะคะก็คือทางบ้านเอ็มก็อยู่ในกลุ่มตรงนั้นนะคะ ก็เลยได้รับมาอันนี้เอาเป็นว่าเคลียร์นะคะ จบนะไม่มีดราม่านะเอ็มอธิบายแล้วก็แปะรูปคนที่มาถามเอาไว้ให้แล้วนะ ไม่มีดราม่านะ
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราวับไปสถานที่ฉีดวัคซีนกันเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้มาถึงที่เซ็นทรัลเวสเกตแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ชั้นหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องเดินตามทางเส้นสีแดงๆตรงนี้ไปนะ เพราะว่าคิวของป๊ามาแล้วก็พี่เบียร์เขาจะได้คิวตอน 10 โมงถึง 11 โมงนะคะ ตอนนี้ก็รอป๊ามาเข้าห้องน้ำอยู่นะ เดี๋ยวก็จะเดินตามทางเส้นสีแดงตรงนี้ไป น่าจะเป็นลานโล่งๆเนาะของชั้นหนึ่งเนาะใช่ป่ะหลิน น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ทุกคนตอนนี้เรามาถึงสถานที่ฉีดวัคซีนแล้วค่ะ อยู่ที่เซ็นทรัลเวสเกตชั้นหนึ่งนะ ตอนนี้เอ็มก็เดินมาตรง หลังห้างของเซ็นทรัลนะคะ ทุกคน อันนี้คือกำลังแถวที่แบบรอคิวฉีดคือแบบยาวมากๆเลยค่ะ ต่อวันมันจะอยู่ที่ประมาณ 9,000 คนนะ ต่อสถานที่นะ ซึ่งมันจะแบ่งเป็นเซ็นทรัลเวสเกตกับ เดอะมอลล์งามวงวานนะคะ ตอนนี้ก็คือแถวยาวประมาณนี้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้คิวฉีดประมาณเมื่อไหร่นะคะ ยังไงเดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันค่ะ ทุกคนตอนนี้ป๊ามาแล้วก็พี่เบียร์เดินแถวรันเข้าไปเพื่อไปตรวจสอบสิทธิ์แล้วนะคะ เอ็มก็มานั่งอยู่ หน้าห้างเซ็นทรัลนะ ในโซนด้านหลังของเซ็นทรัลเวสเกตนะคือตอนนี้อยากจะให้ดูแถวมากๆเลยคือแบบ คนแถวมันรันเข้าไปจนถึงตรงนู้นเลยแล้วเอ็มแบบนั่งออกมาอยู่ไกลมากๆเลยเขาไม่ให้แบบว่าเข้าไปยุ่งอะไรข้างในได้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ นั่งเหงาๆรอกับน้องสองคนนะเดี๋ยวก็นั่นแหละเราก็ยัง ไม่รู้เพราะว่าได้ยินเสียงเขาว่าเรียกแยกกลุ่มผู้สูงอายุคนท้องแล้วก็7กลุ่มเสี่ยงโรคอ้วนอะไรเงี้ยแยกออกคือแบบคัดกรองออกไปอย่างดีเลยนะอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละไม่รู้ว่าจะเสร็จกี่โมงเพราะตอนนี้เวลาก็ปาเข้าไป 10:20 แล้วคิวของเราคือ 10 โมงจนถึง 11 โมงนะคะแล้วคนน่ะเยอะมากอย่างที่เอ็มให้ดูกันไปเนาะก็นั่นแหละเดี๋ยวยังไงมาอัปเดตอีกทีนะคะ นี่ก็ฉีดแอลกอฮอล์เพราะว่าเราก็ไม่น่ากล้านั่งกับพื้นนะเราก็กลัวหมดแล้วมั้งแอลกอฮอล์เนี่ย หมดยัง ปินปิ้งหมดยัง แล้วดูเหงื่อน้องสงสารมากคือเขาไม่เปิดแอร์ทุกคนพัดลมก็ไม่มีเปิดประตูห้างก็ไม่ได้เพราะอะไรแล้วแบบคนมาเยอะๆอะใส่แมสสองชั้นเหมือนจะตายตอนเนี้ยเราให้เดินอ้อมรอบห้างเลยนะไม่รู้อ้อมทำไมอ้อมให้ความดันขึ้นเล่นนะคะตอนนี้ก็ นั่งพักหายใจหายคอก่อนนะเดี๋ยวไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งค่ะทุกคนตอนนี้ก็เคลียร์คิวเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ป๊ากับม้าขึ้นไปแล้วนะดูข้างล่างดิคือแบบ คิวเยอะมากๆตอนนี้กำลังจะขึ้นไปชั้น4นะคะก็คือเดินตามทางขึ้นไปนะป๊ากับม้าไอหมาขึ้นไปแล้วแล้วก็ตอนนี้กำลังเดินตามพี่เบียร์ขึ้นไปอยู่คือพี่เบียร์เขาจะเป็นอยู่ในกลุ่มโรคอ้วนของป๊านี่คือเป็น7กลุ่มเสี่ยงโรคร้ายเพราะว่าป๊ามีปัญหาเรื่องหลอดเลือดในสมองนะ แล้วก็อีกคนหนึ่งหมอมาก็คือเป็นผู้สูงอายุนั่นเองเขาก็คือแยกโซนกันไปดีนะว่าเอ็มมาด้วยคือแต่ละคนแยกโซนกันไปแบบตรวจเอกสารวุ่นวายไปหมดเลยนะคะตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปฉีดแล้วค่ะ คนตอนนี้เรายังไม่ได้ขึ้นชั้น4นะเรามาอยู่ชั้น2เพราะว่าเขาให้มาวัดอุณหภูมินะแล้วคือตอนนี้เดินอ้อมรอบห้างมากๆความดันจะขึ้นแล้วใช่ไหม แม่เป็นไง แม่เป็นไงสู้ๆไหม ป้าสู้ๆไหม ทุกคนในที่สุดเราก็มาถึงชั้น4ของเวสเกตฮอลล์แล้วนะคะนี่เวสเกตฮอลล์ข้างหลังคือเราจะได้ฉีดกันแล้วนะป๊ากับมา
ท่านนี้มาใหม่นะครับตรวจสอบเอกสารนะครับ
แล้วก็แถวแบบ ยังคงยาวอยู่จากข้างหลังที่ได้ดูก็คือมันยังยาวอยู่นะ
เอกสารท่านต้องมีตาปั๊มนะครับรับรองการฉีดมานะครับชื่อสกุลเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนลงให้ครบนะครับ
อาจจะมีเสียงแบบ แทรกบ้างเอ็มก็จะพยายามพูดดังๆนะ นี่นะ เดี๋ยวตอนป๊ากลับมาแล้วก็พี่เบียร์ฉีดเดี๋ยวจะเอาให้ดูอีกรอบนึงนะคะ
ลงวันที่ให้ชัดเจน น้ำหนักส่วนสูงอุณหภูมินะครับ ลงให้ครบนะครับ
ความรู้สึกเป็นไงเล่าดิเจ็บไหม จริงเหรออุ้ยเก่งขนาดนั้นเชียว อุ้ย ตอนหมอจิ้มเข็มหมอจิ้มเบาหรือจิ้มแรง
จิ้มไม่รู้มันจิ้มปึ๊กเข้าไป
<laughs> จิ้มแบบไม่รู้จิ้มปึ๊กเข้าไปเลยเหรอโอเคของป๊าต้อง 11:31 นะคะถึงจะพ้นเวลาที่หมอให้แบบว่าพักดูอาการนะ นี่ ถามหน่อยเป็นยังไงบ้างฉีดวัคซีนเจ็บปะ
ไม่เจ็บ
จริงเหรอเก่งขนาดนั้นเชียวนี่ของแม่กี่โมง ของแม่หมด 11:28 หมอฉีดแรงวะ
11:28 ไม่เจ็บ
เหรอไหนแม่โชว์หน่อย แขนนี้คือวัคซีนไฟเซอร์นั่นเองนะคะสำหรับผู้สูงอายุ เก่งมากเลย นึกว่าแม่จะเจ็บซะแล้ว <laughs> โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนสำหรับการที่พาป๊ามาแล้วก็พี่เบียร์นะคะ มาฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะคะ เป็นหนึ่งในของ
พิซซ่าไหม
ผู้ป่วยที่แบบว่ามีกลุ่มเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
หิวไหมหิวไหมพิซซ่าไหม ผู้ป่วยหิวค่ะ
ก็คือตอนนี้ผู้ป่วยมีอาการหิวนะคะ หิวมากหิวแบบจะกินอะไรวัวกินควายได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเข็มหนึ่งแล้วก็อยากจะขอขอบคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีโจไบเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกาที่บริจาควัคซีนล็อตนี้มาให้กับประเทศไทยนะคะ ให้กับกลุ่มคนแล้วก็บุคลากรด่านหน้าของประเทศไทยของเราได้ฉีดนะคะต้องขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณสาธารณสุขจังหวัดนนท์ด้วยนะคะ ที่จัดสรรวัคซีนไฟเซอร์นี้นะคะ ฉีดให้กับทั้งป๊าทั้งมาแล้วก็พี่เบียร์นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ก็ตอนนี้ก็ขอจบ vlog แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ